ตื่นเต้นแหน่จักหน่อย ตัวจริงก็จะแม่นผู้รอเนาะ ไปเลยค่ะอาจารย์
น่าจะมีของนะเนี่ย น่าจะมีของ
แก้วกับมีของแล้วคุณพ้นต้นแก้ว
รถไหนนะ
คุณพ้นต้นแก้ว
น้องอุ๋งอิ๋งลูกฟอนให้เอื่อยนะเด้
อ๋อคุณพลรถแก้ว
อ
น่าจะมีของอยู่เนี่ย
เขารู้จักกัน
เตรียมศรีสะเกษ
คุณพลต้นแก้วไง
โอ้
น่าจะมีประสบการณ์
ละนอ
น่า
แล้วก็จังว่าสาธุสาธุ สาธุ สิบนิ้วยกสาธุขึ้นใส่เหนือเสียน ละกาบวิงวอนครูผู้สอนก่อนลำให้อ่าน ยามขึ้นห้านไก่ผ่านโอละนอทางลำกราบพระพุทธพระธรรมทั้งพระองค์80,000ดีขึ้นหน้าเวินเวินยามข้าเอ่ยนอขันเสียง คุณอาจารย์ให้มาเฮียง บัดยามลูกขึ้นโอ ยามลำรอ โอ้ยละนอ พระคุณ เอ่ย สาธุพระคุณเจ้า คุณครูบาอาจารย์ยกเสเก่าเท่าเสหัวในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ ผู้ใดมักมวนในช่วงนี้ลูกฟอนซอยเนเด้อ ฮิฮิฮิ ละแม่นบังอาเดโน ละแม่นบังอาเดโนยอคุณเอาละนอขึ้นมาให้มาโชว์ผู้ขายามลองส่งเสียง ดังเปียงเปียงให้คนสาคนลือ ดังเปียงเปียงให้คนสาคนลือนี่ละคือหมอลำสาเดือคนยองยามหนูห้องอย่ามีค่าไอ้ปองยามหนูห้องอย่ามีค่าไอ้ปองคุณเอาปองเปิดทางอย่ามีของเงินไหลยกขึ้นไปกล่าวใส่เนื้อ
โอเคจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
โมด อยากฟังกรหมอลำตลาดบ้างจัง
เป็น
ลูกทุ่งหมอลำ
ลูกทุ่งหมอลำบอกค่ะเป็นเพลงอย่างให้คุณพี่เลือกเลยค่ะ
แล้วแต่ มดต้อง present ตัวเองมาค่ะมดเลือกเลย
ลำเพลินได้บ่คะ ลำเพลินได้บ่คะ
ยังบ่ทันหอด <laughs> ถึงตอนนั้นค่ะ
บอลเจ้าพ่อพลัง
เอาเป็น รักผัวเขาก็แล้วกันค่ะ
อ่าโอเค
บุ้ยมันเถอะ
วันไหน ที่ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ไอเห็นใจคนคอย ผู้หวังหาแต่ลำอาย บอกขอลายเดือนหนึ่งมาเพียงครั้งพอมีหวังได้หรือไป ถึงบ่เป็นเมียใหญ่แต่ฉันมีตำแหน่งหน่อยเป็นเมียอายแม่นดังเก่า เด้อนอ เด้อชายเอ๋ย
จังหวะเดินก่อนบ่สด
บ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียม
เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหม แม่มาเยี่ยมเยือน
บ่ได้
ให้เป็นกำลังใจ
ลงที่เลย
จากตัดเยื่อใยไปละแล้วไม่กลับมาโลกหน้าตาหรือพัญญาขาดตัวพอทนหัว
โอเคจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ตื่น
ตอนอันความสามารถหนูลืมบอกอันหนูไปเรียนก่อนล่ำค่ะกับคุณพ่อคุณพ่นแล้วก็บ่ทันได้ฮอดปี ตอนอยู่หน้าเวทีก็บ่ได้ตื่นเต้นปานนี้นะคะ อยู่หน้าคณะกรรมการก็ตื่นเต้นแหน่จักหน่อย
เอะอุ๋งอิงเพลงพี่สาวเนี่ยเพลงพี่นกหน่อย
เอาพี่สาว
อันสำหรับหนูเนาะค่ะเนาะหนูมักลำกลอนเพราะเห็นพี่เพิ่นไหมคะเพิ่นหาวดี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เสียงเสียงร้องเสียงเพิ่นได้ไปทางลำกลอนแม่นบ่ค่ะแต่ถ้า ทางเวทีนี่คืออยากให้แบบลำเพลินไหมคะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบว่าใส่ลำกลอนตัวเนี้ยหนูว่าเสียงพี่ได้เสียงพี่ไปเหมาะกับหมอลำซิ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆเด้อ
กำลังใจด้วยค่ะ
น้องมดนะครับอายุ 23 ปีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียง อย่าฝ่าไป เสียงก็โอเคนะครับเสียงดีมากนะครับแต่ว่าอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับผม ก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับผมอ่ะขอบคุณครับ
มันหัดกันได้เรื่องแบบเนี้ย โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องมดมากจ้า
ศิลปินท่านต่อไปเป็นสาวสวย นะครับ
คุ้นจัง
ห่วย บ่แม่นเพิ่นหากินจะตั้งแถวขอนแก่นบ่
รถแห่อยู่
อ๋อ
รถแห่บ่เนี่ย
คืออ่อนแห้งแท้
น้องอิง
รับเลยพนักงานมาเดี๋ยวให้แสดงความมันสิออกเซนมันสิออกเซน
พ่อ
นะ
พ่อเป็นพ่อหลานเด้
นี่ แต่ว่าแต่ใดมากคือขันพ่อหลานเป็นคือกันเบิดเด้
เป็นเบิร์ทุกคนค่ะ
แนะนำตัว
อันแนะนำตัวลูก
สวัสดีค่ะน้องสาวหลาหญิงศิริวงศ์ค่ะ ปัจจุบันเฮ็ดงานอยู่ รถแห่ยักษ์ขาวพนมซาวขอนแก่นหน่วยที่หนึ่งค่ะ
รถแห่
เป็นเด็กน้ำพองค่ะ เด็กน้ำพองขอนแก่นวันนี้มีความฝันอยากมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะสื่อสารมวลชนค่ะสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ แล้วก็ อยากสิฝากพี่น้องเสียงน้อยๆของอีหลานำเด้อค่ะเมื่อนี้เสียงอาจสิบ่ดีแต่ว่าความฝันความกำลังใจมาเต็มร้อยแน่นอนค่ะ เอามื่อนี้ค่ะ อยากสิส่งมอบกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องลากา โอ้หนูก็มองว่าถึงแล้วหนูก็ตื่นเต้น หนูบ่เคยขึ้นมาจากเทียค่ะกาวันนี้มีกอหลอกก็เล่ามาฝากพี่น้องหนึ่งผลงานก่อนกันละกันค่ะ จากเพลงพิมรดาค่ะ ห้อยใจบังไฟแสน ฝากตอนพี่น้องน้ำกันละกันค่ะ เอาให้ก็ได้ให้ก็อย่าฟอตีดีก็อย่าฟอยองเด้อลินอาจสิพันกันจักหน่อย เป็นกำลังใจให้น้องลานำเหมือนเด้อค่ะ สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล ไอเดินที่งามแยกปีกลายงานบุญบั้งไฟ วิมานสวนแท้ แงนมององค์หน้าคู่องค์อังคาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสงตกลงดินแกน แด ใจ พังพัง เจ้าพี่น้องเจ้า หอดบนเดินหกย้ำฝนตกคำคืนน้องนี่ยืนสะเอินจนจะจืนน้องหักแทนน้อง บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอ บ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้โตตะละนอน้องน้องเลี้ยวบังคนทอเสียงจวดจุดบังไฟแสน้องได้เห็นของแงจนหืนแทนพื้นก้อนขี้ฟ้ามันสิงามบ่ได้สัตว์ผู้สายอ่อนเข้ามาจาสักแม่น้ำอังหามาบ่สัญญาให้เฮาเกิดน้ำ
เป็นแม่ฮักเลยนะดีแล้ว
เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกระเบาดังต่ำมีมันลุงมงพามคนมีสลันเสียงดังต่ำมีมันลุงมงพามคนมีสลันพุ่งทะยานไฟแตกอยู่บ้านเกลืออย่างสะสายคือจังไงเจอใส่ตำใจเสียงคน
โอเคครั บ
ขอบคุณค่ะ
อยากฟังสามช่าวาไรตี้บ้างอะไรอย่างนี้ ได้ไหม
ได้ค่ะ
จวดไป
เกินไป
ขอมาก็ได้ค่ะสามชาจัดให้ตามคำขอครูบีด้านหน้าเวทีกันละกันค่ะ อย่าได้ผลงานเพลงใดก็ลองขอเบิ่งเด้อค่ะฮาโนได้โนสิจัดให้ฟัง
ออกหน้าออกตา
เอาของขวดมาฝากยาย เดี๋ยวเก้าอี้กับพังหรอกหาของเขา ไม่ต้องเลย
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าหักเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟ
นี่เขา นี่เขา นี่เขาเรียกว่าเสียงสู้ดนตรีน่ะ
เพราะน้องกับอ้ายต้องตายชดใช้กรรม
เสียงคือกันน่ะกับของฟ้า
ยอมรับทุกการกระทำและจำลงต่อหลักฐาน
เสียงเหมือนฟ้าใส เสียงคล้ายกันกับฟ้าใสเนี่ย
ย้อนความมีแหงบ่แบ่งและปราณีภัย มีผัวก็ยังสัวใด จังได้ก็หนีบ่ทัน การย้อนน้องเหงากะทั้งมาเขา
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ทำงานอยู่รถแห่ยักษ์สาวมา 3 ปี
ค่ะ
6 เดือน ตอนนี้เรียนปีไหนแล้วครับ
ปี 3ค่ะ
อ๋อปี 3ที่ไหนเอ่ย
ม.รามคำแหงค่ะ
ไปไหมไปปาเลย
อ๋อมอราม
เบีย
เออสมมุติว่าถ้า
ยื่น
โดนเลือกจริงๆเราไปได้ไหม
ใบขาวเลย
ไปได้ค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาครับวันนี้
ความฝันสูงสุดเลยค่ะหนูติดตามมา3 ปีกว่าหนูก็นำไปเบิ่งอยู่เทศบาลกุดน้ำใสหนูปลื้มแห้งค่ะหนูคิดว่า มันเกินฝันหนูค่ะตั้งแต่พ่อโจตอบแชทหนูมาหนู ไห้เลยหนูดีใจหนูบอกกับแม่เลยค่ะ ว่าคันหนูได้มาอยู่นี่ค่ะ หนูก็
ตอบแชทไปหลายๆคน แต่ว่าหนูอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่ใช่ ก่อนมาหน้านี้ก่อนทักมาสมัคร
รถแห่ยักษ์ขาว
หนูพาแม่ไปหาหมอค่ะ
เฮ็ดงานอยู่ไส
รถแห่ยักษ์ขาวค่ะ
ยักษ์ขาวรถแห่ยักษ์ขาว
อ๋อ
มันมาถ่ายรูปอยู่บ่
ปกติคือร้องเพลงอยู่รถแห่เนาะ บัดนี้คิดจะได้ยัง ไม่อยากขึ้นเวทีหมอลำ
หนูคิดว่า ชีวิตคนเฮามันต้องไปข้างหน้าค่ะ คันอยู่หม้องเก่าแล้วรู้สึกว่าบ่โอเคหรือว่าถามว่าดีบ่ก็ดีค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าชีวิตมันไปได้หลายกว่านี้ค่ะ ตรงนี้ ที่สุดแล้วค่ะหนูบ่มีคำสิเว้าบ่มีคำสิบรรยายแต่ว่าคันหนูได้มาอยู่นี่หนูสัญญาว่าหนูสิเฮ็ดให้เต็มที่ค่ะ
เคยไปชมหน้าเวทีสดๆสาวน้อยอยู่เนาะ
เคยค่ะเคยไปถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งนำค่ะ
ลาขอรับเอาไปอยู่วงหนึ่ง
ไปยังก็
ขอร้องละ
รับแล้วบ่เนี่ยอีหล่ะ
ผู้นี้ลาขอผู้นี้ลาขอ
เฮ้ยให้พ่อถามก่อนแม่
อีหลีได้นี่ ขอละขอละผู้นี้
ฮะ
ขอละ
เฮ้ยขอได้ดิ
แมน
เฮ้ยให้พ่อถามสักบาทนะเด้อ
เห็นว่านี่เสียงยังหลายปานนี่เอาเลยเอาเลย
หมายถึงว่าเรียนปกติปัจจุบันก็เรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นว่าเป็นเรียนออนไลน์แล้วก็ไปสอบอยู่มอค่ะ
เหมือนครูถามเมื่อกี้นี่สมมติว่า
ค่ะ
ถ้ารับนะ แล้วมีงานเนี่ยหนูจะไปได้ทุกวันอยู่เหรอ
ไปได้ค่ะ
ไปได้เนาะ
ขออยู่วงหนึ่งด้วยค่ะ
ยิบไปอยู่ไสหนูอยู่ได้เบิดเลยค่ะหนูบ่เกี่ยงงาน
อยู่น้ำกัน
แล้วรถแห่นี่คือล่าเพิ่นลงระบบลูก
ลาแล้วค่ะ
ทำงานนำเพิ่นจักปี
3 ปี 6 เดือนค่ะ
โอ้3 ปี 6 เดือนเนาะก็ต้องขอบคุณ ทางเจ้าของรถแห่ซื้อยังก่อน
ยังขาวพนมเซาขอนแก่นค่ะ
ยักษ์ขาวที่ทำให้หนูมีประสบการณ์ไงลูก ถือว่าเพิ่นเป็นคู่อีกหม่องนึง ทำให้ตัวเองมีประสบการณ์เรียนรู้ เพราะว่า ศิลปินหมอลำซิ่งศิลปินรถแห่นี่ สู้กับคนหน้าเวทีหรือสู้กับแสดงสดนี่เพราะมันใช้คนไม่กี่คนเนาะแล้วต้องเอาคนอยู่ เอากับคนเมาคนมวล ในวินาทีนั้นนี่เอาให้อยู่ก็ถือว่าหนูเก่งอยู่เด้ก็ถือว่า3 ปีต้องขอบคุณรถแห่ ไอ้รถแห่อะไรนะ
ยักษ์ขาวพนมซาวขอนแก่นค่ะ
ยักษ์ขาว ตอนนี้โตจะปีนะ
ตุลานี้20 ปีค่ะ
อ๋อ 19 ย่าง20
20 ปี
อ๋อเป็นเอื่อยหลายอยู่ปีหนึ่งเออไปกันได้
อ้าวเป็นสาวแล้ว
เป็นหมู่กันก็ได้ดอก
โอ้ย พ่อรับซะ
เออ
เอาไปอยู่วงหนึ่งแหมมีหมูเนี่ย
เพราะเพราะการ
อ่ะถามพี่เล็กครับอ่ะปิดเลยพี่เล็กพี่เล็กคอมเมนต์
เพราะการว่าไปวงสอง
อ่ะอย่ายิ้มแล้วเด้อหนูเขิน
ตอนนี้ อุ๋งอิ๋งบังคับผมแล้วเหลือแต่สิยิกผมนี่แหละบอกว่าเอามาอยู่ลำหลาเด้อคนนะ สิ่งที่ผมเห็นนะครับคือความ ออกหน้าออกตาของทีมงานนะครับ ก็กล้องอาจจะจับเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่สิ่งที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมเห็นว่าทุกคนชอบนะครับ มันก็ไม่แปลกนะครับที่ทุกคนรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าตั้งแต่เดินขึ้นเวทีมาตัวพี่นิกเองก็มีความรู้สึกว่าหนูเป็นคนน่ามอง ก็พยายามถ้าสมมติมองแค่หน้าตามองแค่รูปร่างพยายามบังหน้าบังนู่นบังนี่เพื่อที่จะแบบดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับผมก็เป็นคนที่มีบุคลิก ครูสลาเคยใช้คำนี้ขอยืมคำพูดของครูสลามาใช้แล้วกันว่าเป็นบุคลิกของศิลปิน ที่พร้อมเป็นศิลปินแล้ว ขึ้นมามันน่าดูขึ้นมามันน่ามองนะครับ พอตัดภาพมาถึงตอนร้องนะครับล่ำขึ้นมาก่อนแรกไอ้ก็มีความรู้สึกว่าใช่ว่ะ แต่บัดนี้สิ่งที่ไอ้นี่ปรับปรุงในนิดหน่อยไอเองก็บ่เป็นคนร้องเพลงเก่งร้องเพลงดีปานใดแต่ว่า พอฟังได้นะครับ มีความรู้สึกว่าในตอนที่ลำมันมีความรู้สึกว่าฟังแล้วมันบ่ค่อยชัดปานใดมันมีความขึ้นจมูก มีความฟังยากนิดหนึ่งแต่พี่เชื่อว่าเรื่องนี้มันสามารถฝึกฝนกันได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจเพราะว่าภาพรวมวันนี้หนูดูโอเคมาก ถ้าหนูไม่ถูกใจคณะกรรมการ แต่หนูถูกใจทีมงานทุกคนแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รักเราด้วยค่ะ
พบพบพบเลยพบ
ก็ น่าสนใจ ขอให้โชคดีจ้า
ขอบคุณคุณพี่ค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกคนค่ะ ฝากน้องยิงยิงสิริวงศ์น้ำเด้อค่ะ
เอาไว้น้ำลายได้วงหนึ่ง
ศิลปินชุดนี้เป็นชุดที่มาสมัครหน้างานนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงเรา